ครัวเรือนพ้นจน คนอุบลไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง วันพุธที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที นางยุพาภร วิฑูรย์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานี ได้เดินทางลงพื้นที่เป็นประธานในพิธีมอบบ้านกาชาดตามโครงการก่อสร้างหรือซ่อมแซมปรับปรุงที่พักอาศัยของราษฎรผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสในถิ่นทุรกันดารในเขตพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้แก่นายแดงโขหานาม อายุ เจ็ดสิบแปด ปี อยู่บ้านเลขที่ ห้าสิบสอง บ้านตากแดด หมู่ที่ สาม ตำบลตากแดด อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานี จำนวนเงิน หนึ่งแสน บาท และคณะสงฆ์อำเภอตระการพืชผล ตลอดจนผู้มีจิตศรัทธาและประชาชนในพื้นที่ ร่วมสมทบอีกจำนวน ห้าหมื่น บาท จัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ในการก่อสร้าง โดยใช้แรงงานจากผู้นำชุมชน คณะกรรมการหมู่บ้าน จิตอาสาพระราชทาน สมาชิกอส และพี่น้องประชาชนในพื้นที่ โดยมีนายสมมาตรโพธิ นายอำเภอตระการพืชผล พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลตากแดด และพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ร่วมพิธี